อันนี้บอันที่ว่าอันบาลาพาเพลินน่ะพาเย็ซีทางฝั่งไทยมาหาเป็นยังได้เป็นยังได้มือนะตื่นเต้นอยู่บ่ตื่นเต้นอยู่บอเพิ่นเพิ่นมาหาแบบได้ยันี้แบบเพิ่นว่ามาเยี่ยมเบิ่งอืมาเยี่ยมเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งให้เห็นกับตาว่าฉันซะเนาะโอ้ยเนาะว่นเต่น้องเต่งเจ้าปันเนี่ยเพิ่นเน่เด้อหุ่นเน่ยเด้อ แต่เจ้าก็อยากได้เพิ่มอ,อยู่บ่จ้ะ <c oughs> อยากได้อยากได้อยู่เนาะน้ะนองแตงแบ่งให้เพิ่อนซะจักอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอดีหุ้นสมกันเลยอ่าก็ได้ไปน้ำกันอยู่บ่กับน,น้องแตงมืนะ้ยไหนฮะได้ไปได้ไปอยู่เนาะอ่าว่าแต่เอฟซีทางฝั่งไทยมาหาหนิอ่าเพิ่นเคยติดต่อมาหาบหา่เลยอเนื้อใดบ่บ่โมเคยมาหาบ่เคยติดต่อมาหาเธอเดียวเลย พอ่อซื้อไผ่ขนาดเนาะนอ้นองเตงเยอะิีปินแบบนั่นไปจัก <c oughs> แบบพื่นมาในาน้ำได้แบบ่ามาหาเจ้าเมือนั้นนะ้ากบู่อพนมาเบิ้อ่าอันนี้นี่คือแบบเบาเล่าพาเพิ่นพามามเจ้าเจ้าในแบบบริภู้ลวงหนาเลยเป็นบเ้หนาอยอ่ลเป็นว่ามาเบิง้ง อ่อคืออ่าบอลราเพิ่นได้บอกอยู่ว่าสิมี FC ทางฝั่งไทยมาหาโอ้เนาะเ็ตโลดแต้ๆน้องแตกมื้อนี้มื้อใด๋เด้เนาะแม่นน้องเน้ะน้องแตงกับเพิ่นนี่จักผู้ใดแล้วเนาะสิได้มัดแขนก่อนกันน กาบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็บซีบร์สู่ขู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศน้ำหนักกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง ern, ของเบาเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ๋เนาะกามาพบมาพ่อเนาะกับเบาเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยกัอยู่ที่บ้านหนองมักแงีวเนาะพ่อพี่น้องเนาะกัมาหาทั้งน้องเตงเพิ่นคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มาถามไทยบึงหรือว่ามาอัปเดตเบึงเนาะทางเดชทางเพื่อนทางซานหรือว่าชาวบ้านชาวเพื่อนเพื่อนนั่นแหละน้ำมาลพบหรือทางใดเพื่อนเพื่อนเลยไปน้ำเพื่อนเพื่อนเนาะวัวลายใหญ่กันฮะถามไทยบึงน้ำกันป่ะน้องเพี่น้องเพื่อนเลยเด็ดแห้งเลยมึอนี่โอ้ยเนาะเนี่ยพื้นที่เพริญเด่นงูตาจนทิปมึอนี่ป่ะทุก mọc giữ nó ui bên đấy hả nhắn này ơi nhắn anh ơi nhắn hả ui nâng mọc vô rồi sao bài đi đâu à, anh ơi nâng khúc mọc quý nâng khúc mọc ui cho biết anh cứ mám vlum thế non tèng này nè อ๋อต้อยังมาบ่เนี่ยฮ네ะคือบปลึกแท้กินแล้วก็นอนกินแล้วอะไรก็นอนโอ้หเดี๋ยวพอดออ้ายพอดีว่าสิเป็นมูแล้วเหรอน้ำหนักใส่แล้วมาเนี่ฮะไปดิ้เบื้องอีกบ่เออไปใส่มามมาเนี่ไปใส่มาไปนี่นะใส่แต่วงพอนฝากมาให้ไปซื้อยาเป็นไข่ไปขึ้นแปลไก่แท้ พราะว่าเอาบัญชีหุ้หนอ,อฮิรัทีเม่พลาดได้ไปนะเพราะหอเฉยบ่บริปบันบ่ยนได้ยู่มาแต่ก่ายอยอะเนได้ยู่มาเอาอเนาะว่ากันนั่งเรียนกันสิหลลยอยู่วันนี้ก็เห็นมันกอบกอยู่มันเทอะ <laughs> เป็นยังไงเฉยไพ่เป็นไข่นะบ่เงี้ยแม่กับลานพู้นี่บ่พู้นี่บ่เป็นไข่คือกินขนมพู้นี <c oughs> ่เป็นยังไงเฉลี่เรื่องสาวเงินสาวซานนะมาละบ่วันที่11ผู้นี่คนผักมันมาจังได้ไข่ผู้นเอามาวันที่11เ,เอาเสาวมาแล้วมึงได้ดิเนาะผายได้ที่ได้อ่ะ เป็นคนเบะคนหามมันนี่เนาะาาโอ้ยเนาะมันอันทั้งเมนไปใช้ันี้เท่าแม่เพื่นเพื่อนว่าเพื่อนไสเพื่อนพอเท่าอืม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 ออืมอืมอืมออืมอืมอือมาือืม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 อาอืออมือ Ơ... nó là mùa đầy có huyền À, bếp nì rùi Rùi, à bếp nì rùi Cứ... Nông tèng mặc bộ lúc mùa nghèo mặc Ờ, tạm phân Hay bộ Nông lược bộ tì Hay bộ chứ mà, tạm À, cứ mặc bếp nì Rùi Ừm, mắc bộ bếp mô đơn Cứ này, Mùa mắc Mình... này Nói hỏng phần nọ À, bếp nì lẹ Hê hê Ý... Bà cần phải Nói <laughs> ph ไปเอาเงินเมื่อกี้นี่กับร่งว่ายช่วยไปไปเห็นที่เพื่อนพากกันปั่นรถุดถีบมาเอา้าว่าเซตเลมินได้กลับเขามาใหม่อีกอ่าว่าไปทางนั้นพอดีผ่าเงินมาซื้อยาเป็นได้ยังมืออลไรเป็นไข่ผ่าจะเป็นได้สองมือนี้อือบุญเม่นเป็นตตแน่ลูกที่โตดีมาหยอกกันไปเนาะพ,อพ่อเพนะี่อนเนาะคือซื้อแล้วบ่าในชะ้เวียน ยังหาเอ้าแตเอามาแต่เอาเงินมาแลยอยู่พูดมุ้ยหันขายยาบอสอ่าจะไปชื่ออี่รแบบนี้ไปชื่อเงินเขายยาอืมคือเพิ่นขายยาอยู่ในบ้านนี่นนั่นแหละเราเพิ่งเอ้ยคือบราไปหาหมอรถเนาะไปหาหมอยานเข็มยายานเข็มยาโอ้ยเข็มยาแบบยานแบบเข็มมันได้บนบริษับอสโอ้ยเนาะเอ้ยเยอะกันไปเนาะเพราะเพิ่งเนาะเข็มยาเนี่ยเนาะนึงเพียงเยอะยาก อันโอ้เพราะอะไรกะคิดคิดในเงียงเนาะเพราะอะไรก็ได้เพราะว่าเขียนยานี hands, mm ่ยว่าจะหายได้คิดอย่าแคะเลยบัดเด็กน้อยเพิ่นเหมืนยานเนาะทำนี่ไว้จักญาตินะทำนี่โอ้ย่างได้เราเบ่นวงเทลงเพื่อหาเตะจับไข่โอ้จับจับยืนเนาะจับยืนจับย่างยังได้แล้วเหม็นอยากขนมบ่อยากขนมบ่

อกินข้าวกับเนงแต่ละมือน้องเตถามมึงก่อนแม่แกงปลาแก่งปลาบัดมือเต่เก่าได้กินกับเนังมือเต่เก่านี่มือเต่เก่าแจมแจ้วมือเต่เก่าจมแจ้วแจมแจ้วยังปานนี่ผู้น้องหลายคนเด้อพิ่ถามหาว่าได้ไปหาน้องเตงบ่ว่าสันพี่ยินดีน้องเตงบ่หรือจังใดเนาะ อาหารการกินนี่คือแจ่มแจ้วเกงปลาแจ่ปลาแดกเขาที่ยายกินนะบ่แจ่ปลาแดกกันนี่คือปลาแดกตัวเดีโดยว่าเต่ไปบุญเมื่อนั้นได้ยังเมื่อนั่นได้ยังเมื่อนั้นได้เสือล่ะกับได้บังคารามเสือกับบังคารามเมื่อไรเขาเสียนอ่ะท่านบอ๊ะเมื่อนั้นไปพ่อเจิ้เพิ่นอยู่ในงานบุญพ่อยเป็นของเลยสมควรได้ของเพิ่น พากัะไปจตกคนเหมือนหลายลายคนเกือบประมาณาไอขี่รถไงเยอมมดงบไปเท่าไรมือนนะมดงบหลายลองมดหาเซนมดหาเสนปตเนาะในส่งในเสือไ่ด้ขาเสียนอาหานครับโอ้ยเนาะคือแม่พาไปบ่มือนหรือวแม่พาไป เพิ่นแสดงว่าพาได้กันเที่ยวหลายเติบเนาะอ่าบูชุงเฮือก็ได้ไปปีนี้โอ้ยนอนดีแต่บหมาคุ้นเอวดีเนาะขันหมาคนเอวดีเนี่ยมุนั่นยันบมมีครับเนาะคืออพากันไปลินว่าแล้วก็ได้ไกล่ำใดก็ไปว่าแล้วก็ลายเบิ้งแล้วก็บอสลื่นกันดอกเนาะครับเอาบอเวียดบบอตาเพิ่อนห่างกันกับเชนูี่เพิ่นก็ บัวอยู่ทางนี้นะเขาแล้วไปพุ่นกันชี่นำกันนั่นละไปไปไปน้ากันองคนมือนะเห็นมือนนะเนาะแต่ว่ามมกี่รถไปน้ำกันจักไปยังได้บัสเออจักโมงกลับเหอนเนาะหากับสี่มงสิบโมงสีบโมงเออปอปครเนาะผอตรงเลย สงส, Cette, สัยแล้วเนาะน้องเตีงเนาะยันได้เข้าไปอ่ายืดเช่นยืดหนิ้วบึงนี่เนาะมัอนี่น่ะตากระด็แด้งตากิบพิทมัอนี่เนาะเว้นแค่กินเบียร์จท่านีเป็นไข่น้องไปเก็บน้องไปอืมเป็นไข่เป็นนาวอะไรก็ได้เพราะว่าจิงได้ตากแดดตากนัยเป็นจิงได้จะยาแล้วก็ไปหาขายทมขายทานเก็บทานเก็บเงิน ยาแล้วมันลุมแบบเหมนสีขุ่นเข่าปากออืคือเอ่ะผลยาเอิระพอดพหรือย<า>ันไงยังยังแต่เพผลไม่ได้มาหาเดี๋ยวนี้หนูน้อผู้นี้น้อย,นนยแล้วนี่กิ่งไปกิ่งมาอยู่เนะาะวิญญาณยิ่งดีบ่นี่ฮะบวิยญานป่ะอือแถวตะวันบ่แม่นะเน,ะน,นาะผู้ใหญ่แถวทิวผู้นี่ตะวันสายนี่เนาะ <laughs> เอาบ่อพอไหมเอาอยู่บ่หื <c oughs> ึเอาบ่อพอไหม <c oughs> จกักเมนเฟลเนาะตัดผม,มเพิ่นเบิ้งก้อนนี่นะไรไม่อยู่หชุดเพิ่นก็โว้ยบักไงเนาะ,ะพากันไปหลินไปเที่ยวเหมือนนั้นมามื่อนี้เป็นไข่พอแล้วเบิ้งผ่านไปจักมือนี่มื่อนี้ก็ที่ถ่ายร้วมื่อนี้ที่หกบริษัท <c oughs> mền bầu mền thi chết bôn hồng tiền à, vâng con vâng con thi hút nó men mền du sẽ phối với nó người thử phốp nó tiền phân có leo cả chỗ ở đấy cho nó à, những gì chứng mưa nông tiền ịt hà mưa ịt hà mưa thì đem vào lưới ịt hà mưa này nó thấy không trời chắc gì vô chắc gì vô mình khơi ma gì vô โอ,อุ้่นซัมหุ่ผู้ใดใช้ทังน่ะสบายดีเด้อโน<ด>่ยป้าห <laughs> ลักได้ฮะหุ่นว่าเจ้าของเพื่อนบ่อน,นี่ฮะอ่มานั่งนี่ก่อนุ้อยากถามเบ่ก็เล็กน่อยนีย่มานั่งเพี้ยงกันเบิ่ดูหุน่นทุมเจ้านี่ปุ้ยผู้นี้คือได้หุ่นน้อยแท้ผู้นี้คุณ<บ>ใหญ่ก็น้องแตงเนาะอ่ไพ่เป็นเ,นเนดือยไพ่เป็นน้องนีน่น้าสาวลานอ่ชื่อจังไรแต่เจ้าผู้นนี้ ลิลลี่เออว่าแล้วอยากค่ายเคียงกันกับน้องใหม่เพิ่นเนาะได้จักปีแล้วอายุ18โอ้แสดงว่าน้องแตงนี่จักปีแล้วน้องแตงเจ้าเออ15ว่แต่กระตเจ้าคือใหญ่กว่าเพิ่นได้แบงให้เพิ่นได้เด้อกินหลายเออสาวลิลี่เพิ่นอายุ18ปีเอออันนี้บ่อันที่ว่าอันบ่าวลาวเพิ่นน่ะ พาเอพีทางฝั่งไทยมาหาเป็นยังไงเป็นยังไงมือนะตื่นเต้นอยู่บ่ตื่นเต้นอยู่บ่เพิ่นเพิ่นมาหาแบบไรอันนี้แบบเพิ่่นวามาเยี่ยมเบิ่งอืมาเยี่ยมเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งให้เห็นกับตาว่าฉันซะเนาะโอ้ยเนาะมาเต้น้องเต่งเจ้าปันเนี่ยเพิ่นเน่เด้อหุ่นเน่ยเด้อแต่เจ้าก็อยากได้เพิ่มอยู่บ่จชะอยากได้อยากได้อยู่เนาะ น้องแตงแบ่งให้เพิ่นซะจักอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอดีหุ้นจำกันเลยอ่าก็ได้ไปต้อกันอยู่บแกับน้องแตงมื่อนห่ฮะได้ไปได้ไปอยู่เนาะอ่าว่าแต่เอฟซีทางฝั่งไทยมาหานี่ยเ<อ>พิ่นเคยติดต่อมาหาบ่ริเวณใดโบ่บ่บเคยมาหาบ่เคยติดต่อมาแล้วมหาเธอเดียวเลยอ๋อเสื้อผ้าขนาดใหญเนาะน้ะนองแตงย่อจีบเป็นแบบนั้นไปจัก <c oughs> แบบเพิ่นมาในน้ำได้แบบ่ามาหาเจ้ามื่อนั้นนะเออมันนี้นี่คือแบบบาเล่าพาเพิ่นพามาเจ้าเจ้าในแบบบริพูรงหนาเลยเป็นเป็นกรบอกหนาอยู่เพนว่ามาเบิ้งคืออ่าบาเล่าพาเพิ่นได้บอกอยู่ว่าสิมีเอซีทางฝังไทยมาหาโอ้เนาะ เซ็ตโลดแห็ๆน้องเต่งมันนิมือใดดิเนาะยันน้องเต่งก็เพิ่นนี่จักผู้ใดแล้วเนาะสิได้มัดแขนก่อนกันน้องแเตงมั่นใจก่อนแล้วเนาะเออว่าเตเจ้าเป็นสาวโสดบ่หรือจังใดสาวโสดคือกันแสดงว่าคู่แข่งเนี่เนาะน้องเตงเนาะคืออ่ะ ทางบ่อเล่าพาเพื้นเพิ่นเขามาถ่ายแบบได้เปิดใจบ่ลือแบบได้อ,อ่าบ่อเล้วก็ถามไทยทั่วไปเนาะอืมดีมุกดีใจนั่งช่เนาะอ่าที่มีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเอฟซีทางบางไทยมาเยี่ยมมายามอ่อาน้องเตงน,นี่ก็เตรียมหมดแล้วเนะเาะอ่ายันได้คั่วหมูน้อยอยู่รถแทะแบบน,นี้เตอก็เป็นคั่วอยู่บ่หมูเจ้าก็เป็นอยู่บ่บ่เป็นซอยกินได้อยู่เนาะอ่าเดีว่าซอยคัย่วยันบไ่ได้นูๆๆๆๆๆ้ สิบเอดสิบห้าว่าแต่เพิ่นนี่เป็นรุ่นเอื้อยเจ้าแต่ว่าหุ่นเจ้านี่เป็นเอื้อยเพิ่อนนี่้อ้ยน่ะเนาะเสาวลินลี่แต่ว่าคู่แพจว่าแล้ยกว่าครูเพจน้องไม้เพิ่นนะหุ่นนี่แบบอันเดียวกันเลยเนา <c oughs> ะมาแต่เ,เก่าคือบวชคือเห็ดนี่ยหากมาแต่ไทยบวชหรือยังไดบวชแต่เก่าเห็ดเบี้ยแต่เห็ดเบี้ยในห้องงานอืมเห็ดเบี้ยในห้องงานน้ำหากมาเป็นจังไดป่านนี้ออกงานเลยบว ี่ยววข้าออกเกี่ยวข้าวแล้วบไปเลยอโอ้ยเนาะออกเลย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 เหตุการณ์เหตุงาน,นี้ยใงชุมชอนี่บอดิเฮดเอ้าบ้านนี้มาเป็นมูน้องแตงละบ้านนี้ปี <laughs> <laughs> ๊บเนาะไปบา้านหน้าชวนน้องแตงคนไปน้ำหน่เด้ออ่าว่าเต้จ้าจะไปใช้ก็เมื่อกี้นี่ว่าจะไปเอาล้านเอ่าเอาเลย คือฉิบไม่ได้รบกวนอะไรเนาะไปโดยสบายดีเนาะให้เพิ่นเป๋าลูกเอาลานเพิ่นก่อนอย่าบอกโอ้ยบอกให้มาเอาลานเพราะยังนั่งคุกมุกคิกมิกอยู่อาจารย์ผู้นี้กับนมน้องกุนบ้านนี้เนาะนั่นแหละเนาะคือเป็นเอื้อยคือน้องใหม่เพิ่นจะปีก็น้องเต่เกิดรุ่นเดียวกันกับน้าสาวคือเพี่เป็นน้าสาวสิบแปดปี ว่าสันกิดเพิ่นงเกิด18ปีกันแล้วน้องใหม่กันเนะาะอ่าจะลืมเลยแต่น้องเตงยิย่งจะลืมเลย <g ười> อ่าอเพิ่นถามมาไล่เนะาะอ่าน้องเตงเชียเอาเทปบเพิ่นว่าคือเชียาไว้เอาว่าเทพิ่นว่าลูกพัวนี่อายุก็ยังน้อยอยู่ว่าสันยนะูเนาะยังน้อยก็ใจห่อนละเนาะน้นนองเตงเน,นาะอ่ว่าแล้วอยากถามเมืองยูอ่าคือน้องนี่พอ่อของไว้สิสั่สง,สงครอบสั่งครัวแล้วบ๊อือูนี่ได้ พันเพิ่มมาคะเอาอ่าโบว่าว่าในใจรุนนี่นะอยากได้โบหรือแปลว่าโบอยากได้อย่างนี้นะทางเบิ่งก้อนว่ะเบิ่งไกลไปก่อนไั้เพิ่นเบิ่งทางขุ่มกะที่เอาพันว่าเพิ่นเอามากะบัันเป็นแบบเลยกะแม่กะไม่อยากเอาันอืมอันนี้อันนี้นี่คือเบิ่งก้อน แต่ว่าก็แบบพ่นกุ้มเพิ่นหุ่มแล้วก็เอาโมกุ้มโมหุ่มยังไงเนาะทางเฮือนทางซานเพิ่นก็ช่วยมาฝานนี่เลยเนาะแันนี่ก็บที่บอว่ากันนะเนาะพอพี่น้องเอพราะว่าการแช่าวัวเอาฟัวนี่มันก็อย่างอย่างนี้อยู่เพราะว่าบางที่เอามาเอาไปตบไปตีนี่ก็ไหวยเนาะโมมีไผอยากได้คือกันแต่ว่านี่คือสิบริบบตแบบนั้นดอกเนาะก็มั่นใจเจ้าของเจ้าปอร์เซ็นต์เนาะว่าสิได้เป็นเร็วๆนี่นี่ฮะ รวยเปอร์เซ็นเนาะเนี่ยใดก็ต้องผู้นี้นี่แม่นแน่นอนเพราะว่าหนึ่งมาเป็นวัดเป็นไอ้เล็กน้อยเพิ่นก็ช่ดช่วยเรื่องเงินเรื่องค้ำไปหาแพื่อนหาหมออืมแสดงว่าโอ้ยสถุบุญน้ำเนาะพอพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าขั้นบ่มีเพิ่นนี่ก็เรื่องเคลื่อนเรื่องซ่านหรือว่าเรื่องเขาเรื่องน้ำนี่ถือว่ายังนักงนวงอยู่อ่าอันนี้ก็ก้าวแรกที่น้องแตงเพิ่นชิมีการเทเลเรียนนี่ก็อ่าเอลดีนั่นละพอพี่น้องเอ้ย จุดหลักๆเลยเพราะถ่า,ายแต่ก่อนก็นกนไ่ได้ข้นนะวิวแล้วก็ยังกับผูญญ้หญิผู้ลักผู้ใหญ่ก็บ่มีลัาางจากที่น้องเพิ่นโ้ยมาคนเอวดีเราเตะกระจัก,กบานนี่ <c oughs> คือช่วงนั้นนี่คนก็นเริ่มทะยอยเข้ามาหาถือว่าลายน้องเน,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 นาะปัจจุบันนี่ถือว่าอยากห้างไว้เช่นซะถือว่าห่างหินอยู่ในการไปการมาหรือว่านาทีการงานมันไปคนละทางคือว่านั่นล่ะ ว่าแล้วก็เจ้าเผ้าไปหาหมอเด้อเบิ่งอาการของน้องแตงเพิ่นนีถือว่าน้าตานี่แดงตาหิบลงหิบลงมันเป็นในน้องแบบอยากนอนบ่หรือว่านักหัวแบบมันเจ็บหัวแล้วก็เจ็บคอถือว่าถือถือว่าอยากอยากนักอยู่ว่านักก็คือนักแหละเนาะเพราะว่าเจ็บหัวเจ็บคอเบิ่งหน้าเบิ่งตาก็พูดแบบว่าตาแดงตาแดงหน้าแดงหิบลงหิบลง คือขี้โม่งน้ำตาเนี่แบบอยากไหลว่าเช่นะช่หาหนักษาตุลหักษาโตได้เนาะเพราะว่าเพื่อนนี่คิดว่าโบกเกินปีนี้ถือว่าแล้วเนอนอนแหละเพิ่นที่ได้เพิ่นเนี่ยเอิญเอิญพี่อ้ายแล้วเนาะเมนโบโบเมนแล้วเนาะแจ็กชื่อเอ,อิญเนี่นาายไหนเนาะเอา้าว่าโบถือเพิพ่นที่ได้แหละมีผู้มาอยู่เพิ่มเลยเนะ<ม>าะเป็นแบเคยบอกโอ้เนี่ยเคยฟังไทย ว่าต่ความฝันน้องคือนยังน้องอ่าแต่ว่าได้ไปไทยลืมแล้วบ่ลืมแล้วบ่ลาเสสวยยังมากอยู่บ่ยังมากอยู่เนาะเพราะสั่นน้องอ่าเคยไปเฮียนอ่าสวยสวยเสวยยังบ่เคยอยู่บ่บ่เคยมาไปได้เนาะจีเป็นอ่าเป็นเหมือนแม่คืออ๋อแต่ว่าได้เป็นอ่จีไปเฮียนแต่ว่ามีร้านมีอย่างเนาะแต่ก็ บ่ได้ลองว่าเบิ่งบ่จะเห็นห้านเห็ดอย่างก่อนไ้ลองบ่ลองว่าแล้วเพื่อนเราคันว่าไปเห็นงานเลยมันไปคุยกันคนนะแต่เพื่อนบ่ให้ไปใส่ให้อยู่เต่นท์แม่โอ้โหเฮ้ออันนี้ก็บทดิบบอกว่าเนาะเพ้่นเ้าแล้วก็เขาใหม่ป่ามันยังหอมอยู่ เอาอันนี้ก็รุ่นกันไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่านน้องเต่งกับนุ่มไทยเพื่อนสิชมวังหรือบอหรือสิป็นเนื้อใดเนาะตอนต่อไปจะว่าได้เนาะบัตรนั่นเราดูเจ้าบอม้าขยาเด้ออาจารนอันนี้ก็คือสิบโปเป็นแบบนั่นดอกเนาะอพี่น้องนเนาะรุ่นรุ่นกันไปเพราะว่าอีกบุนบ่นานไดเพราะมันก็ยับย่อจอจันเขามาแล้วน้องเต่งนี่รู้ซึกจริงได้น้องแบบหอมเขาหอมเขาเลยรู้ซึกแบบใด ตื่นเต้นเนาะจักยังหงอยากห้อง ngoài สันซะาบออย่างหมถือเลยรุ่นโทรศัพท์นั่นก็คือให้เพิ่อนอะไรเนาะเป็นคนบอกแผ่นบ้าพ่าให้เด้อโทรศัพท์เพิ่นว่าวางแผนเงินก้อนตะกี้เพิ่นว่าใช้ทิปเข่าบออย่างบออ้าวเนาะเปิดเผยความลับบบบนี้เพิ่นก็าบอกชิวพังอยู่บอโอ้เพิ่นมาได้บอกชิวพังใช่ไหมคือมื่อนั่นเพิ่นผ่าเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์เพิ่นว่าเสื้อผ้าเพิ่นว่า ให้เห็นแต่กองตัวสาวพ่อเห็นเด้ออาจารย์ผัดทางมาเวียดก็บอตาผัดบ่มีเงินซื้อทิ่เขาบบบนี้เลยเฮ็ดสูตรนั่นบบบนี้ให้บอตาจับไว้ก่อนเปิดเว็บแรกที่เปิดมาบ่เห็นตกใจบึ้กนองแตงว่ะพอใจสิเป็นวินอยากยังไงยากษ้องวะแล้วก็ได้คือนทำตาแห่งความดีใจเนาะงมัอนั้นคือสองช่อนเลยเหมือน้เนาะเป็นหนึ่งได้เธอจั์น้องหม้เพิ่นลิ้นได้ละบ่เ็ดได้ละบ่ ได้มีแต่ว่าโทรเบอร์นะได้โทรเบอร์นะได้เป็นน่าดาเนาะพอพี่น้องเนาะรุ่นกันเบิงว่าแต่คือเพิ่งว่าอยากได้ผัวพลังบ่น้องใหม่มเดี๋ยวจะถามเบิงเนาะเพิ่นวา่าอยากได้ผัวพลังว่ายซันเอาก็คือสิบบอ็ดสี่แล้วเนะเาะให้น้องเตียงพินพ่นพักผ่อนสะก้อนเรื่องเงินซื้อหืดซื้อยานี่คือพลักพูใหญ่พิน่นให้แล้วเนาะเนาะวายซันกะ บานหน้าบ้านในก็แล้วใช่เนาะโดยคือผู้นี้นี่กินแต่ขนมผู้นี้เป็นวัดอยู่ก็กินขนมเนาะมากับไปซื้อขนมมาฝากมาตอนผลสัมมาสาวได้เงินเดือนกับก๊อ่ดกดเงินเดือนมากับซื้อขนมไทยล้านอยู่บ่ซื้อให้อยู่ซื้อไทยอยู่ข้าวไทนคือคืออะไรก็ปั่นกันไส้เนาะโดยนั่นแหละครับน้องเอ้ยเนาก็คือสิแบบซี่เนาะถทำมาถทำรุ่นถำสชมเบิึงว่า น้องเตงเพิ่นช่ได้เพื่อนใหม่ซาหรือไว้รุ่นกันไปเนาะเอาสบายดีเช่นน้องเตงโดยสบายดีสบายดีน้อป้าป้าพี่น้องเลยโดยน้องพ่อพี่น้องค่ะคือสิประมาณนี่น้องพ่อพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องพ่อพี่น้องเย็บซีบร์สุขสู่คนที่เขามากดติดตามมาชมคลิปแล้วก็บุกโคตรขโฆษณาคลิปของมาเวียดไปท่านี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงเบิร์ตสุขสู่คนความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปัดฐานสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ าดังใจมุ่งม,มา่ปรารถนาเด้อเนาะไทยนี้บอกเย็ดเองคือ,อขอกล่าวคำว่าสบายดีบด๊ายบายกลับละ